แล้วล่ะพี่น้องเหื่อแตกเหื่อแตน แจ่วแมงจิ้งหรีดกับตั๊กแตนกับแมงจีซอนเนาะ กลิ่นหอมหอมพี่น้อง ผักสดๆกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ พร้อมเสิร์ฟให้คุณผัว ฟ้าวไปให้เลากินกัน สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้แม่บักปังก็จะมาเฮ็ดแจ่วแมงจิ้งหรีด แมงจีซอน กับตั๊กแตนพี่น้อง หลายอย่างผสมผสานกันเนาะ ต้องกินแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง นี่สิมาเอาปีกมันออกพี่น้อง ปีกอันแมงจีซอน มีทั้งแมงจีซอน มีทั้งแมงจิ้งหรีดพี่น้อง เพราะว่ามันจะอยู่นำท่งนาเนาะ เพิ่นเอามาขายให้ จิ้งหรีดก็บ่แม่นจิ้งหรีดเลี้ยงเลยพี่น้อง จิ้งหรีดอยู่นำท่ง กินอาหารธรรมชาติเนาะพี่น้อง มีฮอดตั๊กแตน จะมาเฮ็ดแจ่ว ต้องแกะตีนมันออก มันจั่งบ่เคืองคอเนาะเวลากิน ปีกมันก็เอาออก แช่ตู้เย็นไว้มันเลยเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง คือบ่สดนี่เนาะ จะเอาไปเฮ็ดแจ่วพี่น้อง ตำเฮ็ดแจ่วจิ้งหรีด ถ้าสิตำแต่บักพริกมันก็เผ็ดเนาะ เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพสามีพี่น้อง ต้องให้กินจืดๆไปก่อน อันแมงตับเต่านี่ก็บ่เอาพี่น้อง เพราะว่ามันแข็งเนาะ เดี๋ยวมันสิคาคอ เป็นตั๊กแตน หลายๆเติบพี่น้อง แมงผสมประสานกันสิมีทั้งแมงจีซอน แล้วก็ตั๊กแตน แมงจิ้งหรีด นี่ก็สิมาคั่วกระเทียม แล้วก็หอม หอมแดงพี่น้อง แล้วก็บักพริกใส่หน่วยเดียวเนาะ ย้านมันเผ็ด กับตะไคร้ ก็สิมีหัวข่าพี่น้อง เฮ็ดแจ่วจิ้งหรีด ทั้งมีทั้งจิ้งหรีด ทั้งมีทั้งอันตั๊กแตน สิมาเฮ็ดแจ่วกับพี่น้อง ก็บ่อยากกินอันทอดๆเนาะ เฮ็ดแจ่วดีกว่า เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพสามีพี่น้อง หลีกเลี่ยงมัน สุกแล้วก็เอาแมงจิ้งหรีดลงพี่น้อง ก็เอาใบมะกรูดลง มันจั่งได้กินสมุนไพรนำกันเนาะพี่น้อง คั่วใส่นำกัน กลิ่นหอมๆ พี่น้อง หอมกลิ่นสมุนไพรเนาะ อันนี้ก็จะสุกแล้วล่ะพี่น้อง คั่วเกือบไหม้หม้อกระทะละ วันนี้ก็สิเอามาปั่นพี่น้อง สิลองปั่นเบิ่งพี่น้อง ปั่นใส่เครื่องบดหมู คันปั่นบ่ได้ก็สิตำเอา นี่ใส่มือหยุมเอานี่ละเนาะ พี่น้อง จั่งแล้วไว สามียังถ่ากินข้าวอยู่ คันบ่ได้ก็สิตำเอา ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง คันได้จั่งซี้มันก็ง่ายละเอียดดี ได้บ่ โอ้ ได้อยู่ตัวพี่น้อง ก็นี่ปั่นอีกรอบนึงก็คงจะละเอียดกว่านี้อยู่เนาะ วันนี้ก็สิเติมหอมลงไปพี่น้อง อันนี้ก็หอมเปรย์ ทั้งผักแพว สะระแหน่ ทั้งต้นหอม ใส่นำกันนี่แหละเนาะ วันนี้ก็สิเติมน้ำปลาลงพี่น้อง เพราะว่านี่ก็สิใส่แต่น้ำปลา น้ำปลาที่มีเกลือหน่อยคือเก่าพี่น้อง น้อยหนึ่ง เอาฝาปิด ปั่นอีกรอบหนึ่งก่อนพี่น้อง ผงชูรสก็บ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง เพราะใส่แต่น้ำปลา เกลือก็บ่ได้ใส่ กินเพื่อสุขภาพเนาะ สุขภาพสามี ต้องดูแลสุขภาพสามีพี่น้อง เพราะว่าสามีเป็นโรคหัวใจ มาเบิ่งดูพี่น้อง มันสิละเอียดบ่ โอ้ ละเอียดดีอยู่พี่น้อง เบิ่ง ดีกว่าตำอยู่เลยพี่น้อง อันนี้ก็สิมาจัดจานให้สวยงามพี่น้อง ผักกะบางอย่างกะซื้อ บางอย่างกะปลูกเอง ส่วนมากก็สิปลูกเองเนาะ เวลากินผักสดๆ มันจั่งสบายใจ เฮาปลูกเอง เพราะว่าเพิ่นปลูกเพิ่นกะใส่ปุ๋ยเคมีเนาะพี่น้อง เฮาปลูกเองเฮาก็ใส่ตั้งแต่ปุ๋ยคอกขี้งัวไปซี้ ก็สิปลอดสารเคมีกว่ากันพี่น้อง จัดจานให้สวยงามก่อนพี่น้อง ผักก็มีหลายอย่างว่าซั่นพี่น้อง ผสมผสานกันเนาะ กินอย่างละหน่อย อันนี้เพิ่นเอิ้นผักอิหยังพี่น้องบ่ฮู้ชื่อมัน แต่ว่าก็กินได้พี่น้อง ปลูกง่ายๆ วันนี้ก็สิมาตกแต่งจานให้สวยงามแล้วพี่น้อง นี่เอาหอมใส่ แล้วก็เอาพริกสดใส่พี่น้อง จั่งชวนกินเนาะ ก็เอาผักแพวใส่ แต่งหน้ามันจักหน่อยเนาะ จั่งให้น่ากิน นี่แล้วแล้วพี่น้อง นี่พร้อมเสิร์ฟอันนี้ แล้วแล้วพี่น้อง แจ่วจิ้งหรีด ทั้งจิ้งหรีด ทั้งแมงจีซอนเนาะ แล้วก็ทั้งอันตั๊กแตน กินหอมหอมพี่น้อง ผักสดๆ กินกับข้าวเหนียวเนาะ พร้อมเสิร์ฟอันนี้แล้ว แล้วเอาไปเสิร์ฟสามีก่อน สามีมันหิวข้าวแล้วว่าปานนี้ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง อาหารแบบลาวๆ ทั้งเฮ็ดทั้งอยากถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเฮ็ดว่าซั่น ส่วนสิแล้วเนาะ ผัวก็หิวข้าวพอผัว ชีวิตแม่บักปัง เฮ็ดแจ่วอันแมงจีซอนกับจิ้งหรีดเนาะ กินแบบง่ายๆ แบบอาหารปลอดสารเคมีพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บักปังเด้อ แม่บักปังสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณค่ะ